เอาสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Dungeon Dungeon Defense มา มีดาบให้ดึงด้วย ดึงได้ไหม ดึงไม่ได้นะ ตอนนี้เราเลเวลสามสิบแล้ว
อันนี้ก็เวลสามสิบเอ็ดแค่สามสิบแปด
ตินดาบสามสิบแปดหรอ
เราลองดันกันไหม
มาลงดันกัน กดเลย
ป้าป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว อัปเกรดก่อน อัปเกรดดาบก่อน เฮ้ย ไม่เอาอันนี้ เอาดาบออกก่อน มา กินเบาเสียงให้ปีหน่อยเลย อัปเกรดครับ กายภาพเพิ่มขึ้นไปครับ อันนี้ โอ้
ป้าป๋า
โอ้โอ้เต็ม
ป้าป๋าดาบนี้ตึงนะ
ตึง ตึงใช่ไหม
ตึงนิดหน่อยแต่ตินใช้ดาบคู่อย่าง อย่างตึงเลย
ดาบคู่ตินโคตรดีเลย เฮ้ย มีชุดเกราะด้วย ลืมอัพเกราะ ดูตังพอไหม
ดังไม่พอ
เกราะ อุ้ย กันเวทด้วย ครึ่งหนึ่ง
ป่าตินกันเวทแล้ว
เหรอ
ก็ยัง
โอเค อัพเต็มแล้ว ชุดเกราะแล้ว หมวก อัพไปครับ อูเหลือห้าสิบสองหมดตรูดฮะ พอแล้ว มา ตีน
ป้าป๋ามันขี้ก้างแล้วอ่ะ
ใส่เกราะ ใช่ ไปขี้ก้างไปแล้ว
โอ้โหป้าป๋า
เอ้ยชุดเต็มแล้ว
ป้าป๋า เลือดพ่อยังไม่เท่าตินเลยอ่ะ
ใช่ อืมเลือด เลือดตินเยอะมาก ไปแล้วนะ สร้างปาร์ตี้ ใครสร้าง
เอาตินเอาสร้างแล้ว
สร้างกันเหรอ โอเค ออสติน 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 เลเวลหก
ไม่ใช่ ด่านใหม่เลยเป็นด่านใหม่เลยด้านบน
ไหนอะ เอ่อ
ด้านบนนี้
เพื่อน อ่ะ ดูง่ายกว่า อ้าว
กด
ไม่มี ทำไม อ่ะ เอาเป็น เลเวลสามสิบเนาะ แล้วก็ความยาก ยากมากใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
ไม่ easy
easy เหรอ เอ่อเอาตินอยู่ไหนนะ ตินเอาเลเวลอะไรอ่ะ
สามสิบ
ไม่เห็นมีเลย
ป้าป๋า
เนี่ยมีอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อทีม
เอาหาใหม่ ทำไมของเพื่อนไม่ขึ้นนะตินกดสร้างเซิร์ฟเวอร์แล้วใช่ไหม มันไม่ขึ้นนะ ออติน ออติน
สาม
เฮ้ยไม่ตรง
สามสี่เจ็ด
อ๋อ เดี๋ยวของมาใหม่ละแป๊บนึง ออส ออสติน สามสี่เจ็ด search ไม่ไม่เจออ่ะ เนี่ยก็มีอยู่เนี่ย ปาร์ตี้ก็ไม่บอก เอาใหม่ เข้าร่วมปาร์ตี้ อยู่ห้องเดียวกันปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็อยู่นี่ ออสตินอยู่ไหน ดาบคู่ออสตินอยู่ไหน อยู่ไหน ตินยืนอยู่ไหน ไม่ตินยืนตินยืนอยู่ไหน
ป้าป๋าจะอยู่จุดเกิดใช่ จะอยู่จุดเกิด
นี่จุดเกิดเนี่ยนะ
ไม่รู้
อ้าว
ป้าป๋า
ครับ เฮ้ยมีของรับยังเนี่ย รับยัง
ป้า
เฮ้ย
ดับ
รับยัง
ยัง
มาดิ
รับไปแล้วพูดผิด
อุ้ยอ่านน้ำแข็งด้วย
ฮะ
แล้วอัปเกรดมาเมื่อกี้คืออะไร
ฮะ
อัปเกรดมา <coughs>
ฮะ
ได้ตังค์มาด้วยอ่ะ ที่เราเล่นกันสองวันนี้คืออะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย นี่เอาตีนอยู่นี่
ป้าป๋ากด
อ่ะกดเล่น เอาตีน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 ไม่มีอ่ะ ดันเจียนลานี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ระดับความยากง่ายเหรอ
ใช่
อ่ะ ไม่มีชื่อตีนอ่ะ
งั้นพ่อต้องทำ
เดี๋ยว ขออนุญาต อัปเกรดดาบก่อนได้ดาบใหม่มาดูดิแรงไหมสีเขียวเหรอ พลังสะกดร้อยเก้า สี่พันห้าเลยอ่ะ เฮ้ย ของดีอ่ะ เอามาเลย เดี๋ยวสามสิบ เฮ้ย ต้องไปอัปเกรด อันนี้ อันนี้ดีไหม
ฮะ
นี่หมื่นสาม นี่หกพัน เศษพายุ อาคันบาลัส เฮ้ย เอาออกเลยอันเนี้ย ใส่เข้าไป
บ้าบาเหมือนกับตินใช่ไหมแต่ไม่ใช่
โอเค ใช่
อ่าทำไมที่สุ่มไม่ได้อีกอ่ะ
โอ
เกมน้อง้สุ่มได้อีกไม่ใช่เหรอ
สุ่มได้อีกเหรอ
ให้สุ่มได้แล้วเหมือนพ่อเลย
จริงปะเนี่ย
จริงแต่จริงไม่ได้เงิน
เฮ้ย
เฮ้ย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 พ่อป๋า
ครับ
จริงได้หมวก
ได้หมวกด้วยเหรอ
ใช่หมวกเออ
อะไรครับเนี่ยโชคดีจังเลย
กว่าหมวกใหม่ดีกว่า หมวกใหม่ที่สองพันห้าหมวกเก่าจริง เออสองพัน
อ๋อนี่เป็นเวทมนต์
สิบห้า แล้วดาบใหม่จริง
ดาบไม่ค่อยดีอ่ะ
ดาบเหมือนกันเลย ฮะ
ดาบไม่ค่อยดี
มา
เป็นดาบเวทมนต์
ดาบเวทมนต์
อืมเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอา อ่ะปีสร้างห้องกันนะ
เอาแป๊บพ่อขออัปเกรดดาบก่อน
ได้เลย ไปลองฟันก่อน แต่เรามีที่ลองฟันดาบด้วยนะครับเรามีดาบเราก็ไปฟันดาบซะก่อนเลยตรงนี้ นี่มาตรงนี้ครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆฮะ <coughs> ก็มีกระสอบทรายให้เราฟันตรงนี้
พ่อเขายัง
สองร้อยห้าสิบ
พ่อเขายัง
ยังครับ โอ้สามร้อยกว่า เปลี่ยนเอาดาบนี้ใส่ลงไปเป็นไงบ้าง ร้อยห้าสิบ
ว่าจะอัปเกรดจนตันแล้วหมดแล้ว
อ่ะเปลี่ยนเป็น E ดิ ร้อยเจ็ดสิบ อ่า อันนี้ดีกว่าครับ
ป่าจะอัปเกรดจนตันแล้ว
ตันเหมือนกันนี่ฟันทีสองร้อยหกสิบ
ป้าป๋า
ครับ
อันนั้นเออ damage เยอะกว่า
เฮ้ยอะไรอะ
คน
ฮิวให้เหรอ
ใช่
ไหนใครฮิวให้
ไม่รู้
หรือมันฮิวเอง
ป้าป๋ากดตรงนี้
โอเคไปเข้าไป สามสิบครับ ง่ายเหรอ
ใช่มันมีอะไรง่าย
โอเคเล่นสร้างปาร์ตี้เมื่อกี้ติงกดสีเขียวสิ
ไม่
มา รอออตินครับ เดี๋ยวไปลุยกัน
พอเลย แซ่บแซ่บบ้า
อืม
ตู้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 
ดันใหม่ยังไม่เคยมาครับ
ว่าไปทางนี้
ตามมาตินไป เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
ไปออกไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ยออกได้แล้ว มา โดนไปเด้ โอ้ยเลือดลดเยอะเลย โอ้ยพวกนี้แข็งแกร่งมากเลยเนี่ย เฮ้ยจะตายแล้ว
รอแป๊บนึงพ่อขอเปลี่ยน
รอชาร์จชาร์จชาร์จพลังก่อน เฮ้ยทำไงดี
ไป
เลือดไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไหวไหมเนี่ย ตายแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
เอื้อตาย
อ๋อตายแล้วเกิดใหม่
แล้วเกิดใหม่จะ แต่เวลาจะลดสิบ
อ๋อ
เยอะมากเลยอ่ะ
อ้าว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 มีคนผ่านมามีคนผ่านมา
ผู้ป่าตัวใหม่นั่นน่ะ
ตัวใหม่หมดเลยอึ๊บ
ตัวใหญ่อ่ะ
อุ้ยโดนไปเด้ level up แล้วครับ
ป่าตัวใหม่ผู้ป่าตัวใหม่ ตัวใหม่เลือดเยอะเดี๋ยวที่จะกลายตัวใหม่เอง
ได้เลยเออ
อ้าว
อ้าวหมดแตกหมดครับ
ไปนู่น
เราต้องหาตัว Legendary เลือดนะฮะ เอื้อโดนเข้าไปเด้โดนเข้าไปเด้ มา โอ้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่เลือดเท่าไหร่สองหมื่นสองพันหรอ
เอื้อ สี่หมื่น
โดนไปเด้เรียบร้อยครับ
เท่าไหร่เวลา
เวลา อ๋อตินอยู่นู่นมา อ๋อนี่หมวกใหม่อ่ะเนี่ย เอื้อ สุดยอดแตกสามครับ นี่ จุกจุกเขาเรียกว่าจุก จุก
จู จู จู
ช่วยช่วยช่วยเรียบร้อย level up
ก็ผ่าเร็วเหลือสองเร็ว
ใช่เวลต่ำอยู่เลย
ป้าป๋า
ครับ
ตาต่อไปเจอบอลแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
บอลเลือดสามแสน
สามแสนเหรอ
ป้าป๋า ไม่เป็นห่วงป้าป๋า
ครับ
ถ้าบอสทีไร
อ่า
เลือดห้าแสน
ได้ฆ่าบอสบ้างไหมเนี่ย
มา คุณครับ ป้าป๋าบอสเลือดห้าแสนน่ะ
ครับ ไหวเปล่า
ไหวมั้ง
ไหวไหม โอ้แตกแตกเป็นน้ำครับ เอื้อเอื้อเอื้อโอ้ยโดนมาบ้างครับ
ให้ป๋า ตรงไปเจอบอส
ครับ
แค่นี้ ป้าป๋าจากการแถวหนึ่งเราจึงจากการแถวสอง
ได้
ไม่ไหวช่วยด้วย
โอเค
ยังไงเขาบอกว่า กิวหลับบัง
หมดแล้ว
อ้าว
level up ด้วย
บอสจัดการทันที
นี่บอสเหรอเนี่ย
ไม่ใช่บอส
ลูกหมา
พ่อป๋ามันดำดิ่งได้นะ
ตุยไปซะ ดำไปทำไมข้างล่างดำไปทำไมข้างล่างดำไปทำไม โดนไปเด้
โจมตีแล้วไง
โดนไปเด้โดนไปเด้
พ่อป๋า skill นี้ไม่อยากโผล่ไปไหนก็ได้
มันดำโผล่ไหนก็ได้เหรอ โดนไปเด้โดนไปเด้มามาตีตูดตั้งหน่อยตีตูด
skill
โหดำไปแล้ว
ไปพ่อป๋ามันจะขึ้นนั่งบนบกได้นะ
โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วเออ ซัดเข้าไปครับโอ้ยใส่เข้าไปเต็มๆครับ เลือดสี่หมื่นห้ากันเลยทีเดียว มามา จุกหลบจุกหลบ จุกหลบ
เน็ตเน็ตไม่ดีเลย
เน็ตไม่ดีเลยเหรอ
จริงๆเล่นแล้ว
กระตุกเหรอ
ไม่ป้าป๋า
ดำดินดำดินจะโผล่ไหน โผล่มาดิ
What?
โอ้ยโผล่ตรงตีนเลยอ่ะ
เสียเวลา
โดนไปดิ แตกยับยับครับเรียบร้อย
โอ้ยป้าป๋า
ไปต่อ
ดินเข้าเต็มหน้าติดเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่บอสเหรอเมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้ตัวอะไร
เออ ลูกสมุน
ลูกสมุนเลยเหรอ
ต้องลูกสมุนแล้วล่ะ ป้าป๋าถัดไปก็อาจจะระเบิด
เวลอัพอีกแล้ว บายพร้อม โดนไปดิ
โอ้ตาย
เรียบร้อยอ้าว ตายแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย ตามมาทันเปล่า เฮ้ยตามมาไวจังอะ ตามมาไวจัง
อืม
เออ
ป้าป๋า
ครับ
ถ้าเจอเยอะๆแบบนี้เราต้องเออ
โดนไปดิ
ใช้ skill หมุน
skill skill จุกเอาโหเลือดหกหกหมื่นเลยเหรอนี่บอสปะเนี่ย อย่าบอกนะไม่ใช่บอส
ไม่
เออ
ป้าป๋าไม่ใช่บอส
ไม่ใช่เหรอ
ใช่บอสใช่ใช่ใช่
โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ ป้าป๋า แบบนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะป้าป๋า
ตาย
ป้าป๋า
ครับ
ที่ไม่เจอตัวนี้นะตอนนี้ไปเล่นกับเพื่อน
มาเจอใครอ่ะ
น้ำพุ
อ๋อมีน้ำพุอีกเหรอ
ไม่ป้าป๋า มันน่าจะผิดตัว ใช่ไหมใช้ skill นี้ได้นะ
มา
ว้า
ยิงไปเรื่อยๆ
เออ ป๊าป๋า
มา ครับ
ตอนแรก
เออโดนไปดิ
ป๊าป๋านอกจากการลูกสมุนจะไกลนี่เลย
ฟันเข้าไปเรื่อยๆเออ โดนปะไม่โดน ซัดเข้าไปฮะ เกือบเกือบไปแล้ว มา หลบของวงใหญ่ครับซัดเข้าไป เออโดนไปดิ
ป๋า ไอตัวนี้เสียเวลามากเลย
ตัวไหน
ไอตัวบอสอ่ะ
ใช่
เฮ้ยป๋า
นานอยู่นะ
ป๋าตรงนี้คือที่หลบป๋าป๋าตรงนี้หลบได้
ตรงไหน
ตรงน้ำแข็งอ่ะ
หลบได้เหรอ ตาย โหตายกี่รอบแล้วเนี่ย
ป๋าป๋าต้องไม่หลบตรง
ตรงนี้ได้เหรอ
ตรงทางนี้ป๋าป๋าต้องหลบทางนี้ หลบตรงนี้ได้
โตไปดิหมื่นกว่า
ป๋าหลบตรงนี้ได้
โจมตี
หลบตรงนี้ได้ป๋า
โอเคครับ
ใช่เพราะมันบางอันมัน
ซัดเข้าไปครับ โดนไปดิโดนไปดิ
เออ
โอ้ร้อยยี่สิบ ไล่อาการครับ
ป้าป๋าขอป้าป๋าอย่าเพิ่งโจมตี
เรียบร้อยทำไมอ่ะ
เฮ้ยป้าป๋าได้อันเดิม
อันเดิมกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไม่ดังเยอะ
จริงปะเนี่ย
จริง
ซื้ออะไรอ่ะ โอ้พันสองร้อย Robux แพงจัด ลองใหม่อีกครั้งคืออะไร
นะ
อันนี้เคยได้มาแล้วอ่ะ
คือกลับใช่ไหม
กลับ
มันคือกลับ
โอ้ my god เอากลับไงอ่ะ
บ้าหมารอเวลาหมด
อ๋อ โอเคได้อยู่ ไปดูของดีๆไหม
เฮ้ยป้าป๋าได้เม็ดยังเยอะ
ครับ
จริง
เยอะมากเลยใช่ป่ะ
เยอะมาก
ดูดิ เลนครับครับ
ป๋า เขาติดเนี่ยอย่างเยอะ
ดูเด้
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เวลอัพมาเป็นสามสิบห้าแล้ว
ป๋า
ครับ
damage เยอะ
เท่ากันเลย
เมื่อกี้เป็น
พอกัน damage พอกันขายได้ขายเลย อ้าว โอเค ขายของดีกว่า เฮ้ยคนจีนเยอะอยู่นะ ขายเลยครับ ขายอันนี้
ป๊าป๋า ป๊าป๋า อันนี้เก่งกว่า
ครับ
ป๊าป๋าที่เก่งกว่าของพ่ออีกดูดิ
อันไหน
ดูดิเจ็ดสิบสอง
ใช่เหรอ
เจ็ดสิบป๊าป๋าใช่ป๊าป๋าที่อัพกันทีเดียว
โอเคเรียบร้อย ยังไงก็เข้ามาลองเล่นกันดูนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับผมเย้